คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนล นะมาพ้อพี่พ้อน้องแลงๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เวลาธรรมดานะเวลาทำการประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะมาพ้อพี่พ้อน้องกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้แลงของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับมกราเอ้ยกุมภาพันธ์เอ้ยมีนาคมพี่น้องบอกสามเทื่อก็บ่ถึง ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวนะพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับเด้อดูแลสุขภาพเจ้าของ เนาะเพราะว่ามันอากาศร้อนพี่น้องนะครับช่วงนี้ครับมันจะเข้าสู่ ร้อนเต็มตัวเต็มตนพี่น้องเดือนเมษาก็คือเขาหน้าร้อนเนาะ อีกบ่จักกี่มื้อก็สิเป็นสงกรานต์แล้วที่เฮาก็ได้สิได้สาดน้ำกันแล้วนะครับสำหรับอ่าพี่ๆน้องๆสำหรับน้องๆน้องแสนน้องสาวน้องบ่าวน้องชายก็ได้นะครับ เอากา สำหรับคลิปนี้ก็ อ่ามีแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งขอเบิ่งข้อมูล เก่าก่อนพี่น้อง เพราะว่าตาม เอฟ ซี ที่เพิ่นแนะนำมาว่าเอาข้อมูลเก่ามาให้เบิ่งเด้อว่าซั่นเพิ่นว่านะแอดก็พยายามนะครับพยายามหาข้อมูลเก่า มาให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ หางเทียกับหาพ้อหางเทียกับหาบ่พ้อครับ บางเทื่อบางที่ก็ อ่าทำความสะอาดไปแล้วอีหยังประมาณนี้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็คันมันโดนหลายก็แอดก็เก็บไว้บ่ไหวนะมันหล่น มันหล่นสต็อกนะแม่นะครับ <coughs> ใช่แต่มันเอิ้นดีพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแอดอ่าสำหรับแอด คลิปนี้นะครับจะนำแนวทางของแอดใบฟ้าพารวยนะครับ นะครับข้อมูลดังข้อมูลเดิมนะพี่น้องเด้อนะข้อมูลเก่านะครับโอ้ยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เฮ็ดจะเกี่ยวกับพี่น้องมันมันก็บ่เป็นตะเบิ่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะขอบคุณหลายกันแล้วกัน นะครับคำเตือนคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดก่อนพี่น้องนะมาดูงวดก่อนนะครับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอ่างวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาที่แปด ห้า ห้า แปด ห้า สาม อ่าโอ้ยมันก็บังอันกล้องแอดแตก <laughs> หน้าจอแตกนะครับพี่น้องก็เลยบังนิดนึงนะครับ อ่าแปดเก้าห้าแปดเก้าเจ็ดนะครับห้าสามหกสองห้าสามห้าสองห้าเก้า เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่ผ่านมา อ่าก็ใกล้เคียงพี่น้องบ่บ่ถือว่าเขานะครับพี่น้องไม่เข้าเพราะว่ามันมีแต่ห้ามันมีหกสามพี่น้องเปิดให้มาที่ห้าสามนะครับเอากับว่าเพียงพี่น้อง ซึ่งเอสก็เคยบอกเป็นประจำนะครับมีเขามีหลุดด้วยครับเด้อนะครับแนวทางแต่ละท่านแนวทางแต่ละอาจารย์นะครับ มาเบิ่งนะครับงวดนี้นะครับเป็นที่เป็นจังใดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับกะเดี๋ยว ขออนุญาตเท้าความจังหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะ เท้าความนิดนึงนะครับที่ใส่นอบาดเนาะ จังสีละห้าเที่ยก็ได้ ครับสุสิหาพ่อพี่น้องเอ้ย ใต้ฟ้า เอาคือเป็นเหรอพี่น้อง สงสัยจะไม่เจอซะแล้ว นะครับ บ่พอพี่น้องนะครับบอกโอ้โอ้โอ้ จะเจอไหมเอ่ยนะครับเอานี่เด้นะครับ แอดลงไปเฮ้ไปเฮ้ น่าจะยังไม่ได้ลงเนาะที่จังไงที่จังใดเอา เอาเด่นไปเลยพี่น้องเนาะเขียนที่ขอนี่เขียนแป๊บนึงครับสลับแอดเอ่อ เอแอดว่าแอดลงเหรอเด้พี่น้องแต่ว่าหาบ่ได้พอพี่น้องเด้อขอเบิ่งอีกนิดนึงนะพี่น้องเด้อ แอดลงไป นะครับ เอ่อโอ้นี่เด้ลงแล้วพี่น้องนะครับลงแล้วลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นให้มาที่แปดกับเก้าชุดเด่นนะครับพี่น้องแอดลงไปแล้วตั้งแต่เป็นชุดเด่นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะแปดกับเก้าสำหรับชุดเต็มมาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวขอเรียกเขียนแป๊บหนึ่งพี่น้องโอ้สุดสิหาพอพี่น้องเลย <laughs> แนบเอา พับไปจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ขออยากเขียนแป๊บหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อ แอดใบฟ้า โอ้ห่อนพี่น้องเออเปิดพัดลมไก่ก็บ่ได้ เฮียนแอดกะเป็นห้องธรรมดาแล้วบ่เป็นห้องแอร์นะพี่น้องเนาะก็เลยโอกาสห่อนห่อนหลายนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะครับ ห่อนก็ยาหัวเลยพี่น้องห่อนดีกว่า อ่า ฝนตกอยู่ดอกเนาะช่วงนี้เนาะแต่ว่าฝนตกก็ดีกว่า อ่าห่อนอีกทีนึงนะแล้วแต่ผู้มัก นะแต่ว่าแอดหันบ่มักปานใดคันจืนหลายแต่ตกพอดีพองามก็ไข่อยู่เนาะฝนก็ได้เนาะบ่ลมบ่แรงบ่ลมบ่อันก็มันก็ไข่อยู่นะครับ ถ้าตกงามๆคลองเนาะ โอเค นะครับเขียนยางไว้ได้พี่น้องเด้อเขียนยางไว้ยางรีบยางยางรีบยางร้อนนะพี่น้อง สำหรับแอดใบฟ้าพารวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับให้มาที่แปดเอ้ย สี่ <coughs> สี่แปดห้า สี่แปดหก สี่เก้าห้านะครับ อ่าสองตัวบนฟ้าแล้วก็ ลงล่างครับ สองตัวบนฟ้าลงล่างคือคือไปทั้งบนฟ้าลงทั้งใต้ดินได้นะพี่น้องเนาะเอ้ยใต้บาดาลอุ้ยขออภัยพี่น้องบอกผิด อ่าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับขอให้โชคดีครับนะเรื่อยๆเรื่อยๆลำลำเรื่อยๆเรื่อยเพิ่นว่าอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คือว่านั่นแหละนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายการแลกกันนะครับแอดใบฟ้าพารวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้มาที่แปดสี่แปดห้า สี่แปดหก สี่เก้าห้านะครับเด่นตัวไหนพี่น้องนะครับสังเกตไหมเอ่ยนะครับ เด่นไปที่แปดห้า แปดหกแล้วก็ เก้าห้านะครับ อีกทีหนึ่งได้พี่น้องเด้อ สำหรับชุด เด่นนะครับชุดวิ่ง แปดกับเก้านะพี่น้องชุดเด่นชุดวิ่งเลยแปดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวบนฟ้ากับสองตัวใต้บาดาลนะครับก็คือ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์แอดใบฟ้าพารวยนะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ไปนะครับ แคปเด้อครับเด้อนะครับ ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางเสนอเพื่อให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นบ่ได้สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดได้พี่น้องเด้อจะได้กะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับยอมรับว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาพี่น้องนะครับคือแต่เฮาเจ้าคอยเนี่ยเนาะนะครับคิดคำนวณ แนวทางนะครับที่น่าจะมาที่น่าจะเป็นไปได้ นะครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ปิดไว้แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพราะว่าถ้าเบิ่งดนร้ายมันก็สิบ่เข้าท่าเข้าทางมันสิบ่ดีแบบบ่บ่เป็นผลดีต่อทางช่องเฮานะครับจะได้ก็ ขอเฮือขอแห้งพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่าทางช่องของเราเป็นช่องน้อยๆช่องเล็กๆพี่น้องแต่ว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักที่แอดคัดสรรมาลงให้พี่น้องเป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้พี่น้องเลยพิจารณาแล้วแต่โอ้สุดยอดนะครับ แอดคิดว่าคักแล้วนะครับ ข้อมูลที่ย้อนหลังมาเขาว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาหลายแอดก็เลยเอามาลงให้เบิ่งให้พิจารณาสนอก นะหาละงวดกับว่าเขานะครับเอาใจในกับยาบุรีเด้อพี่น้องเด้อ นะเพราะว่า การคิดคำนวณนะครับก็คือว่าเนาะแต่อาจารย์เพิ่นก็เพิ่นก็บ่ฮู้จักว่าสิออกตัวใดนะครับเพราะว่าลูกบอลกลมๆนะครับจักสิตกอะไรมาจักอะไรสิตกมานะครับก็เพิ่นก็บ่ฮู้จักคิดคำนวณนะครับ ตามสถิติที่น่าจะเป็นที่น่าจะมีที่น่าจะมาจังซี่เนาะอ่ะก็พิจารณาเด้อครับเด้อเอา ขอมาเบิ่งนะครับอีกรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ไอ้เคยลงไปแล้วนะพี่น้องอ่าสำหรับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่าเพิ่นให้วิ่งนะครับหรือว่าออกกำลังกายหรือว่าเด่นนะเด่นบอลออ่าแปดกับเก้านะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับสำหรับชุดเต็มชุดเต็มมีตัวไหนพี่น้องเดี๋ยว ให้เบิ่งนะครับให้เบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะชุดเต็มจะมีที่ นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนกดติดตามให้นำนะครับ แอดใบฟ้าพารวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้มาที่สี่แปดห้า สี่แปดหก สี่เก้าห้า สี่โอ้ยประมาณสี่เก้าห้า อ่าสองตัวบนฟ้าแล้วก็ใต้บาดาลนะครับแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับขอให้โชคดี อ่าครับเพิ่นบานขอให้โชคดีก็แล้วกันนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับนี่คือแนวทางงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมนะครับเด้อติดตามในตรงนี้แล้วพี่น้องเนาะ หรือว่าชื่นชอบอาจารย์ท่านใดนะครับการก็คือแอดเว้านั่นแหละนะครับแต่อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนัก ก็เป็นบุคคลแต่ละธรรมดาครับก็บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ให้พิจารณาเอานะครับน้องเนาะ ให้พิจารณาเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอสมมาพระควรนะครับขอขอบพระคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางให้ทางช่องมาบอกกับพี่กับน้องเฮานะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมันให้รวยนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้ว่าเพียงสำนีนะไปเพื่อพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ